สคริปต์เต็มเวอร์ชั่นขยาย ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนี้คุณมีรถคันหนึ่งที่ไม่ใช่แค่พาคุณไปทำงานหรือรับส่งลูกไปโรงเรียน แต่ยังเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ ทั้งความสะดวกสบายเหมือนนั่งอยู่บ้าน เทคโนโลยีที่ฉลาดราวกับผู้ช่วยส่วนตัว และดีไซน์ที่ทำให้ทุกสายตาบนท้องถนนต้องหันมามอง ใช่แล้วครับวันนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับโตโยต้ามินิวานรุ่นปี 2025 รถครอบครัวที่หลายคนบอกว่าเป็นเกมเปลี่ยนของตลาดมินิแวนเลยก็ว่าได้ โตโยต้าเริ่มต้นการออกแบบรุ่นนี้ด้วยแนวคิดที่ว่า รถครอบครัวไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อ ภายนอกถูกออกแบบใหม่หมดให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย กระจังหน้าโครเมียมทรงกว้างพร้อมลวดลายใหม่รับกับไฟหน้าเลดแบบ adaptive ที่ปรับทิศทางตามการเลี้ยวไฟท้ายก็เป็นแบบเส้นยาวเต็มคันให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยุโรป ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ต ตัวถังมีให้เลือกหลายสีแต่ที่ได้รับความนิยมคือสีขาวมุกและสีเทา dark metallic ซึ่งให้ทั้งความหรูและความทันสมัย ด้านสมรรถนะโตโยต้ามินิวาน 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมกว่า 240 แรงม้าให้การตอบสนองรวดเร็วและทันใจแม้รถจะเต็มไปด้วยผู้โดยสารและสัมภาระ ระบบเกียร์ eCVT ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลก็ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์แทบจะไม่รู้สึกถึงแรงกระชาก อีกทั้งระบบกันสะเทือนแบบใหม่ยังปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้น ลดการสั่นสะเทือนเวลาเจอถนนขรุขระ และที่สำคัญคืออัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ เข้ามาด้านในบอกเลยว่าความรู้สึกแรกคือ ว้าว ห้องโดยสารกว้างขวางมากโตโยต้าออกแบบให้โปร่งโล่งและนั่งสบายเบาะแถว 2 เป็น captain seat ปรับไฟฟ้าพร้อมที่วางเท้าแบบยกขึ้นได้ ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากที่นั่ง first class ในเครื่องบินเบาะหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงนุ่มสบายแถมยังมีฟังก์ชันปรับอุณหภูมิทั้งอุ่นและเย็น เพิ่มความหรูหราอีกระดับแถว 3 กว้างเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่สำหรับเด็กเหมือนมินิแวนบางรุ่น ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็มหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง JBL 12 ลำโพงให้เสียงรอบทิศทางเหมาะสำหรับการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีจอหลังคาสำหรับผู้โดยสารแถว 2 และ 3 เอาไว้ดูหนังหรือเชื่อมต่อแท็บเล็ต เด็กๆรับรองไม่งอแงเวลาเดินทางไกลระบบปรับอากาศ 3 โซนควบคุมอัตโนมัติสามารถกระจายลมได้ทั่วถึงทุกที่นั่ง ช่องชาร์จ USB-C และ Wireless Charger มีให้ครบไม่ว่าจะนั่งตรงไหน เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าใส่ใจมากรุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control ที่สามารถหยุดและออกตัวได้เองในสภาพการจราจรติดขัด และกล้องมุมมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้ยังเสริมด้วยถุงลมรอบคัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนรถวิ่งตัดหลังเมื่อถอยหลัง แล้วเรื่องราคาล่ะ โตโยต้ามินิวาน 2025 เปิดราคาประมาณ 1.8 ถึง 2.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ดีกับคู่แข่งอย่างเกียคานิวาลที่เริ่มต้นราว 1.9 ล้าน หรือ Honda Odyssey ที่ราคาสูงกว่า 2.3 ล้าน ถ้าเปรียบเทียบแล้วโตโยต้าจะได้เปรียบในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด ความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่าในระยะยาว เมื่อมองโดยรวมโตโยต้ามินิวานรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสำหรับครอบครัว แต่คือยานพาหนะที่ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ความบันเทิงและความปลอดภัยระดับสูงสุดไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนำไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจในทุกเส้นทาง นี่แหละครับรถครอบครัวที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ แต่ยกระดับการใช้ชีวิตของคนทั้งบ้านโตโยต้ามินิวาน 2025 รถที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกเส้นทางให้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ